แทะ จุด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 หิวนมอะไรเนี่ยยื้อดูเขาหิวนมเลย <laughs> ดูดนมหิวนมเนี่ยเบะปากใส่ปูเลยแต่เมื่อกี้ไม่เอาจะเราจะกินนมดูตา ไม่มองกับมึงเลย อร่อยมากจุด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 นะ หายใจหน่อยสิหยุดหน่อยสิหายใจหน่อย หยุดพักแป๊บหนึ่ง โอ้ย <laughs> หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย ครึ่งขวดแล้วเนี่ยไม่ยอมหายใจเลย หืมเดี๋ยวบอกพ่อหนุ่มนะมาดูเลยนะไอรีนหิวนมจัดดูดเอาดูดเอาเนี่ย ร้องง่าย อ่า ดูดนมไปตาก็หลับไปข้างหนึ่งแล้วนะ หมดไปครึ่งซีซีแล้วก็เป็นขวดแล้วนะ หายใจหน่อยเถอะลูกดีน เงียบหายใจหน่อย <laughs> ไม่สนใจใครแล้วก็จะดูดนมอย่างเดียว อืม หิวนมจัดดูดนมไม่ยอม หยุดเลยหมดไปขวดหนึ่งเลยนะ ดูสิ อู้เกือบจะหมดแล้วนั่นน่ะ โอ้ยนมต้องเกือบครึ่งขวด เหลือนิดเดียว <laughs> ไม่มองใครเลยก็จะดูดนมอย่างเดียว อืมหมดแล้ว หมดแล้วมั้งน่ะ อืม ยังดูดอยู่นั่นน่ะ
มือมือเขาจับขวดนม
อืมดูมือเขาดิดูมือเขาเขามาจับขวดนมเขาไว้ เขาจะดูดนมเขาให้หมดเลยอ่ะ อืม
<laughs> เออเออเออแหละ ได้กินแล้วอร่อย
อืม กินแล้วเงียบจิต เราลองดึงดึงออกจากปากดิจะร้องไห้ไหม
อืม ไม่ลองหรอก
อิ่มแล้วไม่ไม่ร้องแล้วอิ่มแล้ว เกลี้ยงเลย <laughs> แหมดูดอย่างเดียวไม่จะบอกมองมองหน้ากันเลยนะ หมดแล้วนมหมดแล้วขวดหนึ่ง อ่าอ่าอ่าหมดเกลี้ยงเลย อือหือ ถือว่าร้อง หมดเลยอ่ะ ครึ่งขวด เมื่อกี้เต็มขวดหรือเปล่าไม่เต็มเนาะครึ่งหนึ่ง
สองออน
เออหมดแล้วน่ะหมดแล้วหมดแล้ว
สามแล้วเหรอเพิ่มแล้วเหรอ <laughs>
เออหมดเลย
กินสามออนแล้วเลย
<laughs> เอาหายใจก่อนดิหายใจก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดแป๊บนึงหมดแล้วอ่ะไอรีน
ดูดจากเต้าซะแล้วมั้ง
ไอรีนเอ้ยหยุดหายใจแป๊บนึง
บางทีชั่วโมงพอกัน
อืมไม่สนใจใครจะดูดกินอย่างเดียวหมดแล้วดึงก็ดึง
อืม
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วดูดิ อ่ะดึงออกสิดึงออกดึงออกดึงออกตุบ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 ดึงออกจากปากเลยไม่ยอมให้คายเลยนะ เอาเอาเอากัดไว้แล้วดึงไม่ออก เออเอาดูดดูดจุกปากก็ได้เอา นมหมดแล้ว อืมหมดแล้วนมหมดแล้ว <laughs> คือกระตุกใส่ก็ยังเฉยอยู่ดูมือเขาดิ มือเขากังเลย <laughs> นมจะหมดแล้ว อืม หมดแล้ววาย <laughs> เรียบลิ้น
ฝากปิดไป
นี่ฝามันอยู่นี่
อืม
อืมอืมหมด แหม่กินได้ยังไงจะหมดหนึ่งเกลี้ยงเลย <laughs> หือหมดแล้ว เดี๋ยวก็มองหน้าดิอิ่มแล้ว <laughs> กินนมอิ่มแล้วก็นั่งเล่นนั่งได้ละ ไม่ร้องแล้วคันนี้ จุกนมเลยดิจุกนมกินนมเยอะไป จุก อิ่มนมมากแล้ว
อิ่มแล้วแหละ
อืมอิ่มแล้วเหรอ
<laughs> อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อืม
<laughs>
อืม
อืม อืมก็จะสามทุ่มแล้ว
เออเออ เออ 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 อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วก็เล่นแล้ว
เนี่ยอ้อออกมาแล้วนะจะอ้อออกมาแล้วนะ
เลอมาแล้วเหรอ หืม
มองหาอะไร นมไม่มาหรอกนมยังไม่มาหรอกนม
เอ๊ะ พ่อหนุ่มจะมาวันไหนอะมาวันจันทร์นู่นแหละดูแลบลิ้นเนี่ย
พ่อมาวันจันทร์นน พ่อมาหาหนูวันจันทร์นน เข้าเช้าออกดึกเหรอ อืมเข้าตั้งแต่หกโมงเช้าออกสี่ทุ่มเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้
ฮะ
ยเฮ้ย
ฮะจะร้องอะไรอิ่มแล้วอิ่มนมแล้วแล้ว อืมอ่า
นี่เออ
อืม
อะ
แบกพาดบ่าหรือ
เลอหรือยัง เลอหรือยังคะเลอหรือยังคะ
อืม
อะออกมาหรือยังคะ อืม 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 ไหนดีมาทำอะไร
ลีน
ดีมาทำอะไร
หันหน้ามาดิ
เออนั่นแหละเออเลอออกมาอย่างนั้นแหละ
เริ่มมาเริ่มมา
อ้าวอ้าวออกมา
<laughs>
เลอออกมาอ้าว
อืม
อ้าวหรือยังคะ
อืม
โอ้
อืม อืมอืม <laughs> ขอตั้งเลย กินนมอิ่มแล้วจะหลับแล้วเด้อ
อืมง่วงหรือยัง
เริ่มหนักท้องแล้วเนี่ยหนักท้องแล้ว
ง่วงหรือยัง <laughs> ง่วงแล้วเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สกัน ฉี่ใส่เนี่ย เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จกันค่อยนอน